เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาบทเป็นไฉน ละถึง กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาบทเป็นไฉน ละถึง มุสาวาทาเวรมณีสิกขาบทเป็นไฉน ละถึง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาบทเป็นไฉน กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ เป็นหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นฉันทาธิปเตยะ วิริยาธิปเตยะ จิตตาธิปเตยะ วีมังสาธิปเตยะ เป็นฉันทาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นวิริยาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นจิตตาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นวีมังสาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เกิดขึ้นในสมัยใด การงด การเว้น การเลิกละ การงดเว้น จากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ กิริยาไม่ทำ การไม่ทำ การไม่ล่วงละเมิด การไม่ล่วงเลยขอบเขต การกำจัดต้นเหตุแห่งสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ ในสมัยนั้นอันใด ของบุคคลผู้งดเว้นจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ นี้เรียกว่า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาบท ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยเวรมณี ละถึง ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยเจตนา ละถึง ผัสสะ ละถึง ปคาหะ อวิเขปะ ของบุคคลผู้งดเว้นจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาบท สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาบทเป็นไฉน กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยโสมนัสวิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยโสมนัสวิปยุตจากญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง เป็นหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นฉันทาธิปเตยะ วิริยาธิปเตยะ จิตตาธิปเตยะ เป็นฉันทาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นวิริยาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เป็นจิตตาธิปเตยะอย่างหีนะ มัชฌิมะ ปณีตะ เกิดขึ้นในสมัยใด การงด การเว้น การเลิกละ การงดเว้นจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ กิริยาไม่ทำ การไม่ทำ การไม่ล่วงละเมิด การไม่ล่วงเลยขอบเขต การกำจัดต้นเหตุแห่งสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะในสมัยนั้นอันใด ของบุคคลผู้งดเว้นจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ นี้เรียกว่า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาบท ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยเวรมณี ละถึง ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยเจตนา ละถึง ผัสสะ ละถึง ปคาหะ อวิเขปะ ของบุคคลผู้งดเว้นจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาบท